ครับเล่าให้ผมฟังหน่อยเป็นไงบ้างครับภาพรวมการแข่งขันของรายการนี้สำหรับเราครับ
ก็คู่แรกที่เตะเจอแบบว่าคนตัวสูงกว่ามากเลยครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาแบบว่าไม่ได้แข็งแรงเท่าเกาหลีคู่ที่สองครับทำให้แบบให้เตะวงในหรือว่าอะไรง่ายกว่าคู่ที่สองครับ แล้วก็มาเจอเกาหลีคู่ที่สองก็เหมือนจะตัวใหญ่ตัวหนากว่า แต่เหมือนว่าเขาจะขาหน้าแข็งแรงก็เลยแบบว่าเข้ายากอะไรยากครับ แล้วก็ เหมือนโดนถีบแล้วขาน่าจะพลิกนิดหน่อยครับ
พูดถึงผลงานของตัวเองภาพรวมพอใจไหม
วันนี้ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับสู้เขาไม่ได้
แผนอนาคตหลังจากนี้แล้วครับ
ก็จะ อาจจะมาตอน อ่าตอนประชาชนครับ
หมายถึงว่ากลับไป
ไปซ้อมใช่ครับ
ซ้อม
แล้วก็มาตอนประชาชนตอนประชาชนโลกครับ
ครับผมตั้งเป้ายังไงสำหรับการเล่นทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต
ก็จะอาจจะน้ำหนัก ก็อาจจะลดลงมากว่านี้ครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในรุ่นนี้หรือสูงกว่านี้ก็จะเจอตัวใหญ่กว่านี้ เราต้องลงมาเพื่อให้แบบได้เท่าตัวตัวเองหรือว่ารุ่นตัวเอง
พูดถึงสรีระ รูปร่างมีผลไหมถ้าถ้าถ้าความรู้สึกของ
ถ้าแบบว่า น่าจะเป็นแค่บางบางประเทศหรือบางคนนะ เพราะว่าสมมติตัวผมเนี่ยไม่ไม่ได้สูงเท่าแบบประเทศอื่นเลย เหมือนน่าจะเตี้ยสุดแล้ว แต่ว่า เหมือนว่าจะแข็งแรงหรือว่าอะไรกว่ากว่าประเทศอื่นครับ แต่ถ้าเจอ แข็งแรงกว่ายาวกว่าก็อาจจะเล่นยากครับ
ถ้าให้มองภาพรวมของนักกีฬาเยาวชนจากทั่วโลกในการแข่งขันรายการนี้มองยังไง
ก็ ส่วนมากก็จะสูงมากกว่านะครับ ทุกประเทศเลยใช่ครับในรุ่นนี้
เขามีการพัฒนาการที่ดีขึ้น ทุกประเทศไหมทำไมถึง
ก็มีมากก็ถือว่าดีครับ ก็ดีกว่ารอบที่แล้วครับ